นี่ค่ะเห็ดทั้งหมดที่เราได้มานะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ สวัสดีอีกวันค่ะมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดอีกรอบด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ วันนี้มาเก็บเห็ดในป่าของเรานะคะนี่ มาเบิ่งกันว่าเขาจะได้เห็ดหลายบ่ได้แล้วค่ะเนาะ ไปค่ะอันนี้ก็เป็นบริเวณป่าเห็ดของเราเนาะ เนี่ยเปิดรวมทางของข่อยยังไปพุ่นละ บอกกล้ามาคนเดียวดอกพี่น้องย่านแต่ว่าคนเดียวก็ได้แต่ย่าน อันนี้คือป่าเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะเห็นไหม เฮ้ยพี่น้องได้อยู่เด้เบิ้ง เห็ดอย่างงามเลยเห็นไหม แต่มันสนเห็นปะ มันมันมันโดนแดดมันโดนน้ำไหมพี่น้องเห็นปะ มันเสาะ โอ้ย เนี่ยได้อยู่เห็นไหม อันนี้ขานี่ได้อยู่ขานี่ยังงามเลยพี่น้อง นี่ได้แบบนี้สักสิบดอกเนาะกินกำลังแสบเลยอันนี้คือมีตัดเห็ดเด้อค่ะเนี่ย อันนี้คือมีตัดเห็ดนะคะ นี่คือมีตัดเห็ด ปัดเห็ดแล้วก็ตัดดอกนี่กำลังงามพี่น้อง นี่ แบบนี้กำลังกินเห็นไหม
โอ้ยป่าล้มก็ดูก็เห็น
นี่ สวยงามนะคะต้องได้อย่างนี้สักสิบดอกโอ้ยก็สิไปแกงแสบๆให้เบิ่งเด้อนี่ เห็นนะนี่ เดี๋ยวสิไปลวกน้ำร้อน แซ่บๆกินนี่อันนี้เป็นเห็ด อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะนี่ นี่ KarlJohan ค่ะสวยๆ อุ้ยดอกสีกำลังงามเลยเห็นบ่คือเห็ดเฟียงเนาะพี่น้องเนาะ คือเห็ดเฟียงเลยเห็นบ่เนี่ย นี่ ดอกอย่างงามเห็นไหม นี่โอ้ยกำลังงามเลยพี่น้อง นี่ มันสิไปหาหมูมันเด้อ แต่มันสิไปหาหมูมัน หมูมันอยู่นี่เห็นบ่ นี่หมูมัน หมูมันยังงามเลย โอ้ย แต่ว่ามันก็เป็น KarlJohan เห็นนะ สวยงาม ตัดขาเห็ดนะคะ ต้องใส่แว่นตัว บ่ใส่แว่นเคยได้กินติเห็ด <laughs> นี่ตัดขาเห็ดเนาะ ตัดไปพร้อมเลยพี่น้องเพราะว่ากลับบ้านมันได้บ่ต้องยาก กลับบ้านมันจังบ่ยากอืม โอ้ยเห็ดเบื่อ ว่าแม่นเห็ดกินได้อุตส่าห์นั่งลงถ่ายรูปเอ้ย ขี้ตัวข่อยอ่ะ มันมีเห็ดเบื่อมันต้องมีเห็ดกินได้คู่กันเห็นบ่เนี่ย เออกำลังขึ้น กำลังขึ้นเลย อีกดอกหนึ่ง อันนี้เห็ดผึ้ง กินได้เนาะค่ะนี่แบบนี้ เดี๋ยวจะพามาเอาอีกดอกหนึ่งมามา หมูมันอยู่นี่ นี่ กำลังขึ้นเลยพี่น้องเห็นนะ พี่น้องแมวกำลังขึ้นเลยหน่อยๆเห็นนะ มามาหาหมูมันดู หมูมันนี่ เห็นนะ เห็นว่าหมูมันเนี่ย กำลังกำลังกินกรุบๆไหมดอกเสียเห็นนะ โอ้ยหัวขาดได้อยู่เด้ นี่ นี่
ไปได้ดอกหนึ่งไหมยาย โอ้ป่า
ดอกยางสวยพี่น้อง ว้ายยายหน่อย แย่งเห็ดคอย <laughs> นี่ ดอกเห็ด กินได้ไหมมันแก่พี่น้อง ต้องเอาดอกเนาะ นั่นดอกหนึ่ง อันนี้เห็ดดอกอะไรไม่เอาเดินตะแบบกันเท่าสองคนเนี่ย บ่เอาบ่กล้ากินเจอเจอ Karl Johan พี่น้อง เจอ Karl Johan กำลัง ออกสวยๆเลยเห็นไหม นี่ นี่ได้ดอกหนึ่งได้อยู่ได้ดอกหนึ่ง เดี๋ยวได้เห็ด ได้เห็ดผึ้ง ป้าดอกบางไงเบิ่งอะแต่มันเถามันบ่
เท่า
อุ้ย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 พี่น้องอู้ ย สร้างว่าจังสันอุ้ยอุ้ยอหย่างนี่ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรว้ายพี่น้องแมวอยู่ข้างทางเลย ข้างถนนจังซี่เห็นปะ มันหลอดตาผู้ใด ป้าดเบิ่งเราได้เห็ดโตโตโตเบิ่งกระเป๋าข่อย เอ๊ะกระเป๋าข่อย
โอ้ยก็ได้หลายปานนั้นแหละค่ะว่า
ฮะแม่นบ่
อุ้ยอุ้ยพอกันนั่นแหละ
นี่ได้อยู่ดอกหนึ่ง ดอกกำลังงามเลยเห็นปะ โอ้ได้อยู่ดอกหนึ่งนี่
ได้จังสั้นล่ะมาเข้ามา
มันกำลังโผล่แหม่พี่น้อยมันบ่ทันได้ มีแต่เห็ดเบียร์นะเห็นว่านะ
เห็ดเบียร์เต็มอยู่เนาะเออ
ได้อยู่ดอกนึงนี่
จัดไป
แต่มันแก่ไหมว้ายแก่
จัดไป
เจอเห็ดอยู่สองดอก นี่ดอกนึงมันอยู่ในโพรงหญ้าพี่น้อง อยู่ในโพรงหญ้าเห็นนะ ดอกกำลังงามเลยแบบเนี้ย นี่ปลาเก็บเห็ดข่อยพี่น้อง ปลาเก็บเห็ดนะคะ มันคือแห่งแอแตะแท้ ไม่มีเห็ดเลยนะคะ เห็ดค่ะอยู่แห่นพี่น้อง กวางมันกินก่อนเห็นไหม รอยกวางกิน เห็ดมันกำลังขึ้น นี่ กำลังขึ้นเลย เห็นนะยังอวบงามเลยพี่น้อง ไป โอเคค่ะคลิปนี้ก็จบส่ำนี้แหละเด้อเก็บเห็ดม่วนๆมาย่างเที่ยวมาเก็บเห็ดพร้อมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อค่ะไปแล้วบ๊ายบาย